สวัสดีครับ ผมแหนมจากสว่างวิมลอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านสไตล์นอร์ดิกหลังนี้ บ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านปราสาทเบงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร หน้ากว้าง สิบเอ็ด เมตร ยาว สิบเอ็ด เมตร
มี สอง ห้องนอน มี สอง ห้องน้ำ มี หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ๆ มี หนึ่ง ห้องครัว และระเบียงกว้างๆด้านข้างแบบนี้
อยากจะบอกว่าหลังนี้นะครับใช้อิฐมวลเบาทั้งหลัง
ข้อดีคือทนร้อนไม่ลามไฟเหมาะกับประเทศไทยสุดๆ หลังคาเป็นแบบ snap lock สีเทาจาก Blue Scope บวกฉนวนกันร้อนความหนา ยี่สิบห้ามิลลิเมตร แล้วก็ปิดผิวสีเงินครับ หลังคามีความสวยเรียบเนียนเหมาะสมกับบ้านมากๆครับ เพิ่มความสวยงามด้วยกันศาสตร์สีเทา ดูแล้วลงตัวสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ ประตูและหน้าต่างใช้อลูมิเนียมลายไม้ทั้งหลัง ความพิเศษคือเราให้ช่างมาวัดและตัดหน้างานไม่ใช่แบบสำเร็จนะครับ ตัวกระจกของเราใช้ความหนาขนาด หกมิลลิเมตร ไม้ตกแต่งหน้าบ้านเป็นไม้จากเชอร่า แข็งแรงทนทานปลวกไม่กินโดนน้ำไม่บวม
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมข้างในกันครับว่ามีอะไรพิเศษกันบ้าง
ประตูหน้าบ้านของเราเป็นประตูอลูมิเนียมลายไม้สองบานนะครับ สวยงามมาก เราใช้กระเบื้องแกรนิโตเกรด เอ ทั้งหลังเสมอกันทุกแผ่น เพราะเราใช้กากบาทปรับระดับห้องโถงของเรามีขนาดความกว้าง สี่ เมตร และมีขนาดความยาว เจ็ด เมตร มีขนาดความสูง สาม เมตร ความพิถีพิถันของเราคือใช้ฝ้าเพดานแบบหลุม ซึ่งมาพร้อมกับไฟดาวไลท์ทั้งหมด สี่ ดวง โดยโคมไฟตรงกลางเป็นโคมไฟคริสตัล สามารถปรับสีของแสงไฟได้ครับผม สวยมาก เพดานของเราสวยลงตัวสุดๆ ประตูภายในบ้านของเรา ใช้ประตู ยู พี วี ซี ทนต่อทุกสภาพแวดล้อม ป้องกันปลวกและมดในการกัดกิน โดนน้ำได้ไม่บิดงอ ที่สำคัญคือไม่ติดไฟ เพื่อความไม่เสียเวลาเราไปชมห้องนอนห้องแรกของเรา ห้องนอนห้องนี้มีขนาดความกว้าง สี่ เมตร ความยาว ห้า เมตร และความสูง สาม เมตร กว้างสะอาดลงตัว ติดตั้งปลั๊กไฟให้แบบไม่หวง หนึ่งจุด สองจุด สาม จุดนะครับ แล้วก็จุดที่ สี่ ครับผม โอ้โห แถมมุ้งลวดไปให้เลยครับ ไม่ต้องกลัวว่ายุงจะมากัดเราได้ สิ่งสำคัญคือขอบวงกบอลูมิเนียมลายไม้อย่างสวย เรื่องความสว่างไม่ต้องเป็นห่วงเรามีไฟดาวไลท์สี่ดวงและโคมไฟตรงกลางอีกหนึ่งดวงสว่างเต็มที่เลย เชื่อเลยว่าใครได้นอนห้องนี้นอนหลับฝันดีทุกวันทุกคืนแน่นอนครับเพื่อความไม่เสียเวลาเราไปชมห้องที่สองกันครับ ห้องนอนห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับ โดยห้องน้ำของเราได้จัดออปชั่นใหญ่ๆเต็มระบบให้เลยนะครับหนึ่งคือกระเบื้องปูรอบทิศทาง สองมีม่านกั้นกลางห้องเพื่อไม่ให้น้ำกระเด็นเข้ามาบริเวณชักโครก สามชักโครกจากคอตโต้นั่งง่ายถ่ายสบาย อ่างล้างหน้าเวอร์โน่แถมช่องเก็บของไว้ด้านล่างไปให้ด้วย เซตนี้สวยลงตัวสุดๆครับผม เครื่องทำน้ำร้อนก็แถมไปให้ เฮ้ยไม่ใช่ เครื่องทำน้ำอุ่นจากโตชิบะประหยัดไฟเบอร์ห้าเลยนะครับ ที่ใส่กระดาษทิชชู่ก็มี กระจกก็แถมไปให้บานใหญ่ๆ ที่แขวนเสื้อผ้าก็มีไปให้ อันนี้ก็ใช่ ใครอยากจะมาแขวนก็ได้ โอเคผ่านเราไปชมห้องนอนกันต่อ นี่คือห้องนอนห้องที่สองนะครับ มีความยาว สี่ เมตร ความกว้าง สาม เมตร ความสูง สาม เมตร บวกห้องน้ำในตัวนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เราไปชมห้องต่อไปกันเลย นี่คือห้องน้ำของห้องรับแขกครับ เราใช้กระเบื้องแกรนิโตทั้งหมด เครื่องทำน้ำอุ่นประหยัดไฟเบอร์ห้าจากโตชิบะ มีม่านกั้นห้องไม่ให้น้ำกระเด็นเข้ามา โถสุขภัณฑ์จากคอตโต้ อ่างล้างหน้าแถมกล่องไม้ด้านล่างจากเวอร์โน กระจกเสริมหล่อเสริมสวยแถมไปให้ไม่มีขาดปลั๊กไฟสลับเสียบไดร์เป่าผมของคุณผู้หญิงก็มี มีหน้าต่างช่องระบายอากาศแถมมุ้งลวดไปให้ด้วยครับ ลงตัวสุดๆไม่มีอะไรจะบรรยายต่อแล้ว เพื่อความไม่เสียเวลาเราไปชมห้องครัวกันเลยครับ ห้องครัวของเรามีขนาดความกว้าง สี่ เมตร ความยาว สี่ เมตร ความสูง สาม เมตรนะครับ พร้อมเคาน์เตอร์และซิงค์ล้างจานไปให้เลย ความแข็งแรงไม่ต้องห่วงสามารถขึ้นนั่งขึ้นนอนได้ไม่มีปัญหา ที่สำคัญมีปลั๊กให้ทุกมุมของห้องครับ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็ให้ บริเวณข้างประตูก็มีอีก ผนังฝั่งทำอาหารเราจะปูกระเบื้องนะครับ เพื่อง่ายต่อการทำความสะอาดครับ จุดเด่นของห้องครัวห้องนี้คือไฟสวยมาก สวยจริงไม่ได้โม้นะครับ เราใช้ประตูบานเลื่อนครับ เปิดง่ายปิดสบายที่สำคัญคือประหยัดพื้นที่ สุดท้ายแล้วเราไปชมระเบียงข้างบ้านกันหน่อยครับ มีความกว้าง สาม เมตร ยาว สิบเอ็ด เมตร ความสูง สาม เมตรครับ เมื่อคุณลูกค้ามีไม้ประดู่มาให้ เราก็จัดการออกแบบเป็นบาร์สวยๆให้ไปเลยครับ
ไม้หนามาก
ฝั่งนี้ก็จะเป็นม้านั่งพร้อมพนักพิงหลังครับ นั่งสบายๆได้หลายคนเลย ในส่วนของระเบียงจะเป็นหลังคา Snap Lock BlueScope ครับ ปิดผิวลายไม้ช่วยทำให้บ้านดูไม่แข็งทื่อ ช่วยทำให้ดู soft และให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติมากขึ้น มีทางสไลด์สำหรับรถเข็นหรือวีลแชร์สลับขึ้นบ้านครับ ระเบียงกว้างขวางมาพร้อมกับวิวสระน้ำพร้อมกับทุ่งข้าวอันเขียวขจีมองทีไรรู้สึกมีแรงขึ้นมาทันที
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน
บ้านหลังนี้สวยไหมครับ วัสดุลงตัวสีสันสวยงาม จะมองไปมุมไหนก็สวยทุกมุม งานเนี้ยบทุกจุดจากทีมช่างมืออาชีพ ผสมผสานกับการออกแบบที่ลงตัว เมื่อได้เข้ามาอยู่แล้วก็มีแต่ความสุขแน่นอน บ้านสวยๆในทุ่งข้าวอันเขียวขจีหลังนี้เป็นของคุณแล้วครับ ใครที่ชื่นชอบสนใจสร้างบ้านกับเรา สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook ห้างหุ้นส่วนจำกัดสว่างวิมลวัสดุหรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง แปด อย่าลืมนะครับ สว่างวิมลวัสดุครบจบในที่เดียวครับ